สวัสดีครับสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาเข้าสู่วันที่ 11 แล้ว ยาวนานกว่าการปะทะในรอบแรก รอบแรก 3 วันจบไม่จบ รอบ 2 10 วันจบก็ยังไม่จบ การปะทะในครั้งนี้ทำให้เราเห็นอะไรมากมาย มีคำถามตามมามากมายเช่นกัน เราต่างก็ให้กำลังใจทหารกับเจ้าหน้าที่ของไทยที่ทำหน้าที่อย่างเสียสละ แต่เราต้องพิจารณาข่าวสารด้วย อย่าไปหลงกับข่าวปั่น ข่าวปลอม ข่าวที่ไม่จริง เราพิจารณาเองได้ เช่นข่าวนกกาบินว่อนบนท้องฟ้า มันไม่น่าจะจริง เป็นเรื่องที่สร้างความน่าสนใจเท่านั้น เป็นภาพต่อจากการปะทะในรอบแรกที่ทำข่าวว่านกแร้งบินมาหากินตามแนวชายแดนมากมาย พอมีคนทักท้วงว่านกแร้งที่เอามาลงเป็นภาพจากที่อื่น เป็นนกแร้งสายพันธุ์ที่ไม่พบในเอเชียเลย คราวนี้เลยหลบมาใช้นกกาแทน นกแร้งไม่มาสักตัว เป็นข่าวชาวบ้านก็ไม่ได้ซีเรียสมากนัก แต่ข่าวที่ค่อนข้างต้องระวังก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มีความพยายามชวนเชื่อว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังเขมร ทั้งทหารรับจ้างบินโดรนให้บริษัทล็อบบี้ยีสต์อเมริกัน ซึ่งก็ต้องพิจารณาด้วย ล่าสุดมีเรื่องขีปนาวุธจีนที่ไทยยึดได้ ทางการจีนก็แถลงว่าเป็นการช่วยเหลือทางการทหารทั่วไป และส่งให้นานแล้ว ไม่ได้สนับสนุนในช่วงที่มีการปะทะ แน่นอนว่ายังไงก็ค้างคาใจ อยู่ๆมีข่าวออกมาว่าขีปนาวุธต่อต้านรถถังยานเกราะของจีน ขายให้กับมาเลเซียประเทศเดียว แล้วมาอยู่ในมือเขมรได้อย่างไร เป็นการโยนให้กับมาเลเซียไป เบี่ยงเบนจากจีนหรือไม่ จากข้อมูลไม่พบว่ามาเลเซียซื้อขีปนาวุธจากจีน กลายเป็นโคมลอย โยนความผิด ซึ่งก็ต้องระวังด้วย เราจะเห็นว่ามีความพยายามโจมตีมาเลเซีย ทั้งมีคาสิโนในเขมรบ้าง เข้าข้างเขมรบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนไม่พอใจว่ามาเลเซียเข้ามาห้ามเข้ามาแทรกแซง จริงๆมาเลเซียก็ทำตามหน้าที่ในฐานะประธานอาเซียน มันก็น่าเป็นห่วง โยงไปเรื่อย มันจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ การเมืองระหว่างประเทศ มันซับซ้อน มีชั้นเชิง จะมาคุ้มคลั่งมุทะลุปะทะหมดไม่สนลูกใครไม่ได้ พูดเอามันอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราเห็นกันมาแล้วว่าทุบได้ไม่ถนัดมือ มันมีกรอบกติกาอยู่ จะรบจะสู้ต้องรู้กติกาด้วย เราให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ แต่เราก็คิดว่าบางอย่างต้องมีการปรับปรุง อันนี้พูดจริงๆจากใจ มองจากภายนอก ไทยเหนือกว่าเขมรมาก ทั้งเครื่องแบบ อุปกรณ์ safety ยุทโธปกรณ์ไทยพร้อม ดูทันสมัยแบบตะวันตกมากกว่า เป็นทรงมากกว่า ทหารเขมรบ้านบ้าน รองเท้าแตะ อุปกรณ์แทบไม่มี อาวุธติดติดขัดขัด มันต่างกันแบบเห็นได้ชัด ในสายตาชาวโลก ไปไปมามาเขมรได้คะแนนสงสาร อุปกรณ์บางอย่างทหารไทยซื้อเอง อันนี้ได้ยินมานะครับ ซึ่งคิดว่าต่อไป กองทัพต้องจัดหาให้พร้อม เช่นหมวกกันกระสุนคุณภาพดีเป็นต้นใบละ 6,000-7,000 บาท รองเท้าคุณภาพดี ถุงมือคุณภาพเยี่ยม ดูเหมือนมีทหารไทยบางคนหามาใช้กันเอง ก็พอเข้าใจได้ในตอนนี้ แต่ควรจะมีแนวทางที่เป็นมาตรฐานของกองทัพ สิ่งหนึ่งที่แอดมินคิดว่าควรปรับปรุงที่สุดก็คืออาหาร เราเห็นภาพทหารเขมรกินปลากระป๋อง ข้าวคลุกน้ำปลาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มันดูอนาถายิ่งนัก ก็เข้าใจได้นั่นคือเขมร แต่พอเห็นภาพทหารไทยจุกข้าวเหนียวถุง5 บาท 10 บาท มันก็งงเหมือนกัน แน่นอนว่าอาจเป็นเฉพาะบางคน แต่ว่าในการสู้รบควรใช้ MRE หรือว่า Meal Ready to Eat หรือว่าอาหารพร้อมรับประทานที่ทำมาเพื่อใช้ในสนามรบ มันสะดวกกว่า ให้พลังงานมากกว่า และปลอดภัยกว่า ระดับกองทัพไทยต้องมี MRE เป็นมาตรฐานกองทัพสมัยใหม่ เป็น World Class แอดมินไม่แน่ใจนะครับ มีภาพทหารล้อมวงกินข้าวใส่ใบตองวางกับพื้น ซึ่งมันไม่ปลอดภัยในสนามรบ มันดูลำบาก มันดูน่าเห็นใจ มันดูน่ายกย่อง ไม่รู้ว่าเอาภาพตอนฝึกมาลงหรือไม่ หรือว่าเป็นภาพจริงจากการรบ แต่ถ้าเป็นภาพจริงจากการรบ กองทัพต้องปรับปรุง สมัยนี้แล้ว เรื่องอาหารการกินต้องพร้อมในมาตรฐานกองทัพสมัยใหม่ ที่สุดก็คือความปลอดภัยของกำลังพล ภาพออกไปทั่วโลก การรบไม่ห่วง เพราะว่าเขมรสู้ไทยไม่ได้อยู่แล้ว และการรบในครั้งนี้ กองทัพไทยทำให้รู้ว่าความเหนือกว่าเป็นอย่างไร ไม่เฉพาะเขมรที่ได้รับรู้ เอ็ดมินคิดว่าข้างบ้านคงได้เห็นและได้คิดเยอะขึ้นไต่ตองมากขึ้น วันที่ 11 ของการปะทะที่ผ่านมามีการปะทะ 19 จุดตามแนวชายแดน จากช่องบกจนถึงจังหวัดตราด 1 ช่องบกมีทั้งเนินโนเนม เนิน 745 ตรงนี้เป็นสีเหลือง ก็คือไทยตึงกำลังเฝ้าระวัง มีการเคลื่อนไหวของเขมรอยู่บ้าง 2. ช่องอานม้าเนิน 677 อันนี้ควบคุมได้ 100% แล้ว เป็นสีเขียว 3. ซัมแต่ 100% ควบคุมได้เช่นกัน 4. ภูมะเขือ และบริเวณใกล้เคียง ก็น่าจะเป็นพระวิหารห้วยตามาเรีย อันนี้เป็นสีแดง ก็คือยังมีการปะทะกันอยู่ 7. ช่องสงำศรีสะเกษตึงกำลังเฝ้าระวังแล้ว 8. ช่องจอม ช่องเปอ ช่องระยี อันนี้ไทยควบคุมได้แล้ว 100% เป็นสีเขียว 9. ช่องคนา ปราสาทคนา อันนี้ก็ 100% เช่นกัน 10. ปราสาทตาควาย อันนี้ปะทะหนักเป็นเขตสีแดง และก็บริเวณใกล้เคียง 13. ช่องสายตะกูบุรีรัมย์ อันนี้ตึงกำลังเฝ้าระวัง 14 จังหวัดสระแก้ว บ้านคลองแผง มีการปะทะเป็นเขตสีแดง 15 16 บ้านหนองหญ้าแก้ว บ้านหนองจาน ก็มีการปะทะเป็นเขตสีแดงอยู่ 17 ปอยเปต ตึงกำลังเฝ้าระวัง ได้ข่าวว่าเขมรเสริมกำลังเข้ามา หลายคนลุ้นให้เขมรเปิดจะได้ปูดที่ปอยเปต อยากทุบปอยเปตมาก แหล่งท่อน้ำเลี้ยง เขมรจะเปิดไหม ก็ต้องรอดู 18 บ้านสามหลังที่ชำราก นาวิกโยธินปักธงแล้ว แต่ระดับก็คือตึงกำลังเฝ้าระวังยังไม่ 100% 19 เกาะยอ หลังจากที่ไทยโจมตีฐาน 130 มิลลิเมตร 2 ฐาน เขมรก็เงียบ แต่ว่าอยู่ในข่ายตึงกำลังเฝ้าระวัง สรุปยังปะทะหนัก 9 จุด แถวภูมะเขือแถวพระวิหาร ปราสาทตาควายบริเวณใกล้เคียงสระแก้ว หนองจาน หนองหญ้าแก้ว คลองแผง ตอนนี้เขมรใช้วิธีถอยออกมา และโจมตีด้วย BM-21 และอาวุธสนับสนุน ไม่ปะทะโดยตรงมากนัก แต่ก็มีการคงกำลังไว้ที่เนิน 350 บ้างแบบจำใจ แต่คิดว่าคงต้านไทยได้ไม่นานมากนัก เป็นหน้าที่ของ F-16 ที่จะไล่เก็บ BM-21 ตอนนี้มีมหามิตร จีน รัสเซีย ออกมาบอกให้หยุดแล้ว เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา ลุ้นว่าจะเหลือเวลาให้เรายึดเนิน 350 หรือไม่ เวลามีพอไหม ให้กำลังใจทหารทุกคนด้วย มันยอมไม่ได้จริงๆ อีกไม่นานเราคงได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นว่าจะไปต่ออย่างไร ระหว่างไทยกับเขมร หลายคนอยากรบให้จบล้อมรั้วตลอดแนว ให้มันจบในรุ่นเรา หลายคนมองว่าการรบมีกติกา ยังต้องเจรจากันอีกนาน มันไม่ง่ายขนาดนั้น หลายคนไม่สนใจ มุ่งการเมืองในประเทศอย่างเดียว อาศัยสถานการณ์สร้างความนิยม สุดท้ายแล้วต้องอยู่กับความจริง มองตามจริง ให้มันเป็นไปตามจริง เราก็ได้แค่เรียนรู้ทำความเข้าใจ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แอดมินเชื่อว่าคนไทยจะรักชาติมากขึ้น แต่ว่าต้องรักชาติให้ถูกทางด้วย ประโยชน์ของชาติมาก่อนประโยชน์ส่วนตัว แอดมินหวังไว้แบบนั้น